สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับของทางช่องของเซียนหนุ่มเนาะ กับขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามหาเบิ่งตัวเลขแนวทางผ่านทางช่องของเซียนหนุ่ม แล้วก็ตัวเลขแนวทางจากเซียนเซียนเนาะค่ะที่ให้แนวทางมาวางทางช่องบ่ว่าจะเป็นอปอยเปตเจตาพารวยเซียนหนุ่มอ่าเซียนซุมเซียนจีราเนาะ กับขอบพระคุณหลายๆกับแนวทางลาวพัฒนาต่องวดคืนนี้เอาไปเบิ่งกันเนาะค่ะกับลาวพัฒนาของอปอยเปตแล้วก็ของเจตาพารวย เซียนซุมเซียนจีระเลขล็อกกิ๊กแล้วก็เซียนหนุ่มเนาะ แนวทาง ต่องวดกันวันศุกร์เนาะ สวัสดี เอฟ ซี บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามากับขอบพระคุณหลายๆที่ติดตามเนาะ เลขทุกตัวเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคยค่ะ ถ้าบ่เข้าบ่ปัง มีเข้ามีหลุดก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ไว้ล่วงหน้าเนาะค่ะอ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของวันที่ยี่สิบกันเลยเนาะ อ่าเริ่มต้นของอปอยเปตกันก่อนเลยค่ะเนาะ ของอปอยเปตเพิ่นก็เข้าไปตัวเน้นตัวจอเนาะ อาจจะเป็นตัวกลับเนาะค่ะ บ่กลับกระตับแตกเนาะให้แค่สามหาง บ่หลายพร้อมเนาะค่ะ เน้นเน้นเจาะๆเพราะว่าเด่นที่แปดเน้นที่แปดมาแน่นอนสำหรับสายวิ่งสายรูด สายเน้น สามตัวโอ้สองตัวเพิ่นก็ให้มาแค่สามหางเนาะมีแปดสี่แปดสองแล้วก็แปดหก เพียงแค่ว่ากลับเนาะค่ะ เข้าตรงๆเอ้ยเข้าเต็มๆเนาะสำหรับแปดสี่ ออกสี่แปดเนาะค่ะมานเฮงไปกับอปอยเปต มาเบิ่งต่องวดค่ะสำหรับแนวทางต่องวดของอปอยเปต มาบ่หลายหางเหมือนเดิมคือเก่าสำหรับแนวทางเด่นที่ห้า เด่นที่ห้ารองที่หนึ่งเนาะงวดนี้เด่นห้าอาจับตามองเบิ่งสำหรับแนวทาง เด่นห้าสองตัวเน้นทั้งสามเลยเนาะมีหนึ่งสาม สามห้าแล้วก็หนึ่งห้าค่ะอย่าลืมไปกลับพร้อมเด้อสำหรับแนวทางแค่สามหางเนาะค่ะ แค่จังใดติไปกลับกับหกเทื่อแล้วติหกหาง <laughs> อ้าวมักกะจัดยังบ่พร้อมกะลองเบิ่งแนวทางต่องวดของอปอยเปตกันไปก่อนก็ได้เนาะ อ่ะขอให้เฮงขอให้ปังแล้วกันสำหรับใครที่ติดตามอยู่ณตอนนี้เนาะขอให้มันมันอันหนึ่งสามสามห้าแล้วก็หนึ่งห้าค่ะเด่นที่ห้าของอปอยเปต แคปหน้าจอจ้ะ มาต่อของ เจตาเนาะค่ะ ของเจตาพารวยก็เข้าไปตัวเด่นแล้วก็เลขเบิ้ลเนาะเพราะว่าเลขออกเบิ้ลเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาแปดสองสองงวดที่แล้วเบิ้ลเจ็ดเจ็ดงวดนี้สองสอง ผู้ใดเด่นสองมาแน่นอนเลขเบิ้ล เด่น วิ่งรูดไม่พลาดเนาะ ของเจตาเฮงปังสุดๆค่ะ ปังทั้งไทยปังทั้งลาวอ่า เดี๋ยวรัฐบาลไทยก็สิมาลงทางช่องของเซียนหนุ่มให้ได้ติดตามกันอยู่เนาะค่ะสำหรับของเจตาพารวย อ่าลาวพัฒนาต่องวดของเจตาเนาะค่ะ วิ่งรูดเด่นที่เจ็ดรองที่หนึ่ง สองตัวมี เจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดเฮ้ยเจ็ดสามเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดโอ้ขออภัยหลายๆด้วยค่ะทำแบบเบาผิดเนาะ เน้นที่เจ็ดสามกับหนึ่งเจ็ดค่ะ เน้นที่เจ็ดสามกับหนึ่งเจ็ดเลขสองตัว เบิ้ลเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งสามตัวสามหางมีหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดสองหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ด ยังสิมาเจ็ดสองหนึ่งอยู่เนาะ เจ็ดสองเจ็ดค่ะสำหรับเลขสามตัว เน้นที่หนึ่งเจ็ดสามค่ะ ของเจตาพารวย เอาแคปหน้าจอค่ะ เด่นที่เจ็ดสองตัวเน้นที่เจ็ดสามกับหนึ่งเจ็ดค่ะ เลขสามตัวเน้นที่หนึ่งเจ็ดสามเนาะของเจตาพารวย แคปหน้าจอแล้วไปต่อกับเจตาจัดไปค่ะ ขอให้ปัง ขอให้ปัง ค่ะ ไปต่อเนาะค่ะ ของเลขล็อกกิ๊กเนาะ ของล็อกกิ๊กเขาแต่ตัวรูด มาแต่วิ่ง มาแต่วิ่งวิ่งอย่างเดียวบ่เมื่อยบ่แอดนี่ก็ได้ นั่นได้เข้าตัวจับคู่ติ <laughs> เอางวดนี้ไปใหม่ค่ะผมขออภัย เอฟ ซี หลายๆสำหรับคนที่รอคอยตัวเน้นตัวเจาะเลขสองตัวแล้วก็สามตัวเนาะ อ่างวดนี้แอดขอแก้มือไปต่อ ขอให้มาแน่ว่าซั่น เอฟ ซี ก็เพิ่นก็ว่า แอดก็อยากให้มาอยู่ เอิ้นเอาแอดอีกนะเด้อ เอิ้นเอาแอดบอกตา เอฟ ซี เอิ้นเอา เจ้าก็เข้าจักเที่ยเนี่ย แม่นบ่ เลขล็อกกิ๊กเนาะคะต่องวดค่ะสำหรับลาวพัฒนาวิ่งรูดอ่างวดนี้เด่นทั้งสองตัวเหมือนเดิมค่ะ มีสองกับสามเนาะบ่ทิมสองคือเก่า เผื่อสองมาอีกเนาะค่ะงวดนี้ สองกับสาม สองตัวมีสองสี่สองห้า สามสี่สามห้าเน้นที่สองสี่กับสามห้าค่ะ ตัวเน้นสองตัวเนาะค่ะ ติดเบิ้ลสองสองกับสามสามออกไปแล้วล่ะสองสองเหลือสามสามบัดเนี้ย สำหรับเลขเบิ้ล สามตัวสามหางมีสองสามสี่สามสองห้าสองสามสองอ่า เน้นที่สองสามสี่กับสามสองห้าค่ะ สำหรับเลขสามตัวตัวนี้สองหางเนาะค่ะ อ่าเด่นทั้งสองเนาะมีสองกับสามเด่นทั้งสองกับสามแล้วก็สองตัวเน้นที่สองสี่กับสามห้าค่ะ สามตัวเน้นที่สองสามสี่กับสามสองห้าแคปหน้าจอผู้ใดจะไปกับแอด ศุกร์นี้ รู้กันเนาะค่ะไปต่อของเซียนหนุ่มค่ะ เซียนหนุ่มกับเขาแต่ตัววิ่งเนาะ เอาแต่ตัวรูด ให้แปดสาม รูดไปแต้มเดียวค่ะ สำหรับเลขออกสี่แปดเนาะสำหรับแนวทางของเซียนหนุ่มเขาแต่ตัววิ่งนะคะงวดนี้ มางวดนี้ไปเบิง ไปตัว ของเซียนหนุ่มอ่าเด่นที่หนึ่งกับสองค่ะเด่นที่หนึ่งรองที่สองงวดนี้ เป็นเน้นที่หนึ่งเนาะค่ะ สองตัวมีหนึ่งสี่สองสี่หนึ่งห้าสองห้า แต่กันตัวเน้นตัวจอให้มามีหนึ่งห้ากับสองห้าค่ะหนึ่งห้ากับสองห้าเบิ้ลหนึ่งหนึ่งกับสองสองสามตัวสามหางมีหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งห้าเอ้ยหนึ่งสองห้าหนึ่งสองสี่ค่ะ เน้นที่หนึ่งสองห้าค่ะสำหรับเลขสามตัวของเซียนหนุ่มนะคะ แคปหน้าจอ ลาวพัฒนาเด่นที่หนึ่งค่ะสองตัวเน้นที่หนึ่งห้ากับสองห้าสามตัวเน้นที่หนึ่งสองห้าค่ะสำหรับเลข ของเซียนหนุ่มเนาะ แคปหน้าจอ เซียนจีระกะรุดเนาะค่ะหลุดไปต้องขออภัย เอฟ ซี ของเซียนจีระ ไม่ผ่านเนาะทั้งสองตัวแล้วก็สามตัวหลุดไปตัววิ่งไม่มา มาต่อค่ะ ต่องวดค่ะของเซียนจิระวิ่งรูดเด่นที่หนึ่งกับสองค่ะ สองตัวมีหนึ่งสามหนึ่งสี่สองสามสองสี่เน้นที่หนึ่งสี่กับสองสี่ค่ะตัวเน้นตัวเจาะเบิ้ลหนึ่งหนึ่งกับสองสองเนาะค่ะสามตัวสามหางมีหนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่หนึ่งสองหนึ่ง เน้นที่หนึ่งสองสี่ค่ะเลขสามตัวหางเดียวของเซียนจิระเนาะอ่าเด่นที่หนึ่งกับสองสองตัวเน้นที่หนึ่งสี่กับสองสี่ค่ะ สามตัวเน้นที่หนึ่งสองสี่สำหรับแนวทางของเซียนจิระลาวพัฒนา ไปต่อแคปหน้าจอเอาเลยค่ะ มาต่อของเซียนซุ่มค่ะ ของเซียนซุ่มของเซียนซุ่ม เซียนซุ่มกระลุดเนาะให้ห้าแปดออกสี่แปดหลุดไปแต้มหนึ่งแต้มเดียวเสียดายค่ะ ของเซียนซุ่ม กับลาวพัฒนาไปต่อค่ะ งวดเก่าไปงวดใหม่มา เอฟ ซี เตรียมตัวแคปหน้าจอค่ะสำหรับของเซียนซุมลาวพัฒนาวิ่งรูดวันนี้เด่นที่เก้าค่ะเด่นที่เก้ารองที่สอง สองตัวมีเก้าสองเก้าสามสองศูนย์สองสามเน้นที่เก้าสองกับเก้าสามค่ะแล้วก็สองศูนย์เนาะงวดนี้เน้นเน้นสามหาง เบิ้ลเก้าเก้ากับสองสองสามตัวสามหางมีเก้าสองศูนย์เก้าสองสาม เก้าสองเก้าเน้นที่เก้าสองสามค่ะ เลขสามตัวของเซียนซุม เอาแคปหน้าจอค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับอ่าทางช่องของเซียนหนุ่มเฮงๆมันๆปังๆเนาะบ่ว่าสิติดตามของเซียนใดอยู่ก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้หมานต่องวดกับลาวพัฒนาต่องวดวันศุกร์เนาะค่ะ เลขทุกตัวคือเก่าเช่นเคยอ่าถันบ่เข้าบ่ปังเนาะเลขก็มีเข้ามีหลุดก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเด้อค่ะ แต่คลิปนี้ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังๆ กับทุกๆเซียนที่ เอฟ ซี มักกราบขอบพระคุณแนวทางของเซียนเซียนที่ให้มาพร้อมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ